เดี๋ยวเรามาเด็ดดอกไม้นะคะ เอาไปปักแจกันค่ะค่ะพอดีส่งลูกนะคะไปเรียนพิเศษเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ ก็คือก็เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงครึ่งถึงจะไปรับอีกทีนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ มาเก็บดอกไม้ไป ใส่แจกันก่อนนะคะค่ะ Wendy, come on, get it, get it, get it, baby, get it. ค่ะนี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะค่ะเนี่ยน้องแมวก็ออกมาเล่นด้านนอกกันนะคะค่ะโอ้มีเล่นลูกบอลนะคะสนุกสนานมากเลย Bring for mommy. Bring here, baby. Bring here. Me. Bring for mommy. Come on. Bring here. Bring for mommy. น้องเป็นเด้นะคะเขาชอบเล่นลูกบอลมากเลยนะเล่นแล้วก็ชอบคาบนี่ดอกกุหลาบบ้านของแม่บ้านเองโอ้โหดอกกุหลาบทำไมมันสวยอย่างนี้เนาะ เนี่ยดูน้องแมวนะเขาจะไม่ยอมไปไหนเลยนะก็คือพอเขาได้เล่นบอลนะคะเขาก็จะเตะเตะแบบนี้ค่ะเนี่ยดูน้องแมวนะเนี่ยเดี๋ยวเขาทำขากระดิกกระดิกกระดิกนะเดี๋ยวเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าไปจับลูกบอลและเห็นไหมโอ้โห ตอนนี้ก็มาถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะค่ะเนี่ยโอ้โหมีมะนาวค่ะวันนี้ต้องซื้อมะนาวจ้าค่ะแล้วก็มีผักผลไม้นะคะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเนี่ยโอ้เลือกมะนาวนี่เลือกนานจังเลยนะคะแม่คุณค่ะเลือกไวๆหน่อยได้ไหมแล้วก็นี่ก็คือสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่นะตอนนี้ราคาถูกมากเลย1ยูโร50นะคะโอ้โหเท่ากับเท่าไหร่1ยูโร50เกือบ120 บาทแล้วนี่ก็แก้วมังกรนะคะมีแก้วมังกรเหมือนบ้านเราด้วยนะแต่แก้วมังกรนี่ค่อนข้างจะแพงนิดนึงแล้วก็นี่ก็คือมะละกอค่ะมะละกอเนี่ยใครอยากตำส้มตำค่ะกิโลละ2ยูโร95เซนต์ราคาถูกมากเลยค่ะเนี่ยค่ะลูกสวยๆนะคะค่ะก็คือเดี๋ยวถัดไปค่ะเนี่ยแม่บ้านก็เดี๋ยวจะต้องไปซื้อถุงพลาสติกนะคะเนี่ยโอ้โหเนี่ยเดินดูสิเนี่ยเข็นรถเข็นด้วยค่ะเนี่ยมีซื้อทรายนะคะให้น้องแมวด้วยนะคะค่ะเนี่ยซื้อถุงพลาสติกนะคะไปใส่ขยะที่บ้านตรงนี้ก็เป็นแผนกของเอเชียค่ะเนี่ยค่ะมีกะทิด้วยค่ะซื้อกะทิด้วยนะคะส่งกระป๋องนะจ๊ะค่ะก็คือเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะออกไปแล้วนะคะค่ะก็คือออกจากห้างเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวจะต้องไปหาทำกับข้าวแล้วล่ะค่ะ มาถึงบ้านก็รีบก่อเตาถ่านเลยนะคะค่ะพอดีจะย่างเขาเรียกเชฟตาเลียนะคะตัวนี้นะคะเป็นอาหารคนไซปรัสค่ะก็คือเหมือนไส้กรอกบ้านเรานั่นแหละแล้วก็เอามันแกะนะไปห่อนะคะค่ะก็คือเชฟตาเลียเนี่ยนะคะรสชาติมันจะมันๆอร่อยนะคะเนี่ยน้องแมวของเราก็เล่นอีกแล้วค่ะก็คือเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ ค่ะวันๆเนี่ยนะคะเอาแต่เล่นนะคะลูก การย่างเชฟตาเลียนเนี่ยนะคะค่ะเราจะต้องใช้ไฟนะคะเบาที่สุดค่ะก็คือเราจะต้องเกลี่ยถ่านนะคะก็คือให้ไฟอ่อนนะคะเพราะว่ามันจากเชฟตาเลียตัวนี้นะคะมันที่เขาห่อนะคะมันจะหยดลงถ่านนะคะแล้วมันจะทำให้เกิดการไหม้ขึ้นมานะคะก็คือเราจะใช้ไฟเบาที่สุดค่ะแล้วนี่ตอนนี้เชฟตาเลียของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน่าทานมากเลยแมวก็ตามมาด้วยนะคะค่ะนี่น้องดีโอค่ะน้องแมวที่บ้านนะคะ เอากรรไกรมาตัดด้วยนะคะวันนี้นะ เดี๋ยวต้องตัดยาวนิดนึงค่ะพอดีแจกันที่บ้านแจกันอันนี้นะคะมันยาวค่ะก็เลย เขาเรียกอะไรมันลึก นิดนึงตัดทำไมมันตัดไม่ลงอ่ะ เอ้ย ใช้มือค่ะหักดอกไม้นะคะ เนี่ยหักแล้วมันแตกนะค่ะเดี๋ยวต้องใช้กรรไกรตัดค่ะ เนี่ยค่ะ โอเค ไหนได้ยัง โอ้ดอกไม้แสนสวยค่ะเนี่ยค่ะ ตัดได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะตัดแบบนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเอาไปใส่แจกันนะคะเดี๋ยวใส่ในตะกร้าของเรา น้องแมวก็มาช่วยด้วยนะคะเนี่ยโอ้โหน้องแมวหนูชอบดอกไม้หรือเปล่าคะลูกคะดีโอชอบดอกไม้หรือเปล่าคะ นี่น้องแมวเขาชอบเดินตามนะคะเนี่ยค่ะ นี่น้องแมว ดอกไม้ตามป่าแบบนี้นะคะค่ะก็คือใครๆก็เก็บได้เนาะคงไม่มีใครว่าเราค่ะเนี่ยค่ะก็ดอกไม้มันสวยเนาะเนี่ยเห็นไหม มันสวยอ่ะเนี่ยมันเป็นทุ่งเลยค่ะเนี่ย โอ้ลิบหูลิบตาเลยนะเนี่ยดอกไม้ตรงนี้ค่ะสวยงามมากเลย ค่ะก็คือเนี่ยค่ะอยู่กับธรรมชาติค่ะสวยนะคะค่ะ เดียวโอ้โหเข้าไปนอนโอ้ชอบนอนค่ะเนี่ยชอบนอนกลิ้งกับพื้นนะคะเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะไปนอนบนที่นอนของคุณแม่นะคะเนี่ย ที่นอนของคุณแม่นะดินจะแดงให้ดูเลยนะเนี่ยดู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 ชอบนอนกลิ้งเดียว what you do เดียว get up ดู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 จะไม่เลอะได้ยังไงแต่ก็คือแมวเนี่ยนะเขาทำความสะอาดตัวเองได้ค่ะ ไม้ขับหมดเสร็จแล้วนะคะ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านละ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะน้องแมวนำทาง โอเค ไปลูกค่ะ โอเค let's go ไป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 เดิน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  เดินกลับบ้านแล้วนะคะ น้องแมวเดินนำทางตลอดค่ะ โอเค let's go come on ตัวนี้เป็นดอกไม้เก่านะคะเนี่ย1อาทิตย์แล้วนะคะเนี่ยยังดีอยู่เลยนะคะค่ะ ก็คือไม่เหี่ยวจะเหี่ยวเป็นบางดอกเท่านั้นพอตกกลางคืนนะคะ ดอกเขาจะหุบค่ะ พอกลางวันเนี่ยดอกก็จะบานสวยแบบนี้ค่ะ ว้าวจีโอ you are look good yeah เห็นไหมนี่น้องดีโอค่ะ หางสวย น้องแมวอะไรนี่หางสวยจังเลยอ่ะ โอ้โห นี่สะบัดหาง สะบัดหางค่ะสะบัดหางค่ะ เรานั่งย้อนแสงกันนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ปักแจกันนะคะเนี่ยเป็นดอกไม้นะคะที่เราเพิ่งไปเก็บมานะคะค่ะเนี่ยโอ้โห ปัก ต้นหนึ่งนี่นะคะโอ้โหปิดหน้าปิดตาหมดเลย โอ้รู้สึกว่ามันจะใหญ่เนาะ ก็คือยังไงคะเดี๋ยวเราจะต้องดึงรากมันดึงก้านมันออกบ้าง ใช่ไหมมันต้องดึงก้านมันออกเนาะ แค่นี้ค่ะ ก็คือแจกันนี้มันจะยาวนะคะค่ะก็คือดอกไม้เราก็จะยาวตามไปด้วยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเรามีกรรไกรนะคะ เนี่ยโอ้ เดี๋ยวนะคะจะสวยหรือเปล่าเนาะ นี่มันก็มีดอกนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย ปักให้มันสูงๆแบบนี้ค่ะสวยดีนะ ค่ะ นี่นะคะค่ะพอดีได้ยินนะก็คือ ลูกชายสามีค่ะเขามานะเขามาจากไซปรัสค่ะเขามาจากออสเตรเลียค่ะแล้วก็บอกว่าอาหารการกินที่ไซปรัสนี่แพงมากเลยนะเขาบ่นว่ามันแพงนะคะค่ะก็คือนั่นน่ะก็คือว่าค่าครองชีพที่นี่นะคะสูงมากค่ะค่าครองชีพที่ไซปรัสนะคะ ค่ะก็คือเขามาจากออสเตรเลียเนาะเขาบอกว่าออสเตรเลียราคาข้าวของคือจะถูกกว่าที่นี่ค่ะค่ะก็นั่นน่ะก็คือว่าไซปรัสเนี่ยเราก็คิดว่าค่าครองชีพที่นี่ถูกนะมันไม่ถูกนะคะค่ะก็คือข้าวของอ่ะมันแพงค่ะ ตอนนี้ปักเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะนี้ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะค่ะก็คือว่ากลางคืนนี่นะคะดอกไม้นี่นะมันจะหุบนะคะพอกลางวันเนี่ยดอกไม้มันจะบานออกค่ะค่ะนี่ค่ะเป็นยังไงสวยไหมก็คือปักธรรมดานะคะไม่ได้ปักอะไรมากมายนะคะค่ะเนี่ย ก็เป็นธรรมดาแต่ก็คือมันสวยค่ะดอกไม้นี่สวยนะคะ ดอกไม้ป่าค่ะก็คือได้มาฟรีนะคะค่ะก็คือเลยชอบปักมากค่ะ วันนี้ลมแรงค่ะค่ะโอเคถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามส่งกำลังใจด้วยนะคะค่ะโอเคขอฝากช่องMaebanCY ด้วยค่ะช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะเส้นผมบังภูเขาค่ะเนี่ยเส้นผมบังหน้าหมดเลย <laughs> ก็คือลมมันแรงนะคะค่ะเนี่ยค่ะดอกกุหลาบของเราอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็เนี่ยมีแจกันของเราที่เพิ่งจัดนะคะค่ะสวยงามมากเลยค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะที่รับชมจนจบคลิปค่ะ